พี่หนุ่มขออนุญาตถามต่อนิดนึงเรื่องคนใกล้ตัวคนในวงการด้วยกันกับข่าวที่พี่หนุ่มไปฟ้อง หมิ่นหมิ่นประมาทฟิล์มรัฐภูมิ
ใคร คนใกล้ตัวใครอ่ะ
คนฟิล์มคนฟิล์มคนฟิล์มรัฐ
เขาใกล้ตัวผมตรงไหนเนี่ย
ได้ร่วมมาด้วยกันเคยทำละครเล่นละครด้วยกันอะไรเงี้ย
คือ คือคือจริงๆแล้วถามว่าคนใกล้ตัวไหม สำหรับพี่อ่ะพี่เคยพูดไปแล้วว่า กับคุณฟิล์มเองเนี่ยก็เรารู้จักกันมานานแต่คนรู้จักกันมานานไม่ได้หมายความว่าต้องสนิทกันนะฮะ เออมัน มันก็มีระยะของมันอยู่ในการในการรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยครับเออแต่ว่าวันนี้มันก็เป็นไปตามเป็นไปตามระบบที่มันเกิดขึ้น นะฮะอืม
พี่หนุ่มคิดว่าเรื่องคดีหมิ่นประมาทจะยังไงถ้าเกิดจะต่อฟ้องร้องกันไหมหรือ
คือคือ คือในส่วนตัวของของพี่เองอ่ะพี่รู้สึกว่าครั้งเนี้ย มันหนักเกินไป คือมันล้ำเส้นเกินไป คือ คือคือที่ที่มันผ่านมาเนี่ยก็คือเคยเจอนะครับไอ้กรณีที่แบบว่าเอาชื่อไปแอบอ้างเอารายการไปแอบอ้างอะไรเงี้ยแต่ พอเป็นคนพอเป็นคนที่เราแบบรู้จักเขาอยู่แล้วอ่ะแล้วแล้วแล้วกลับเอาไปทำแบบเนี้ยมันก็รู้สึกว่าเออมันมันยิ่งรู้สึก รู้สึกไม่ดีอ่ะรู้สึกไม่ดีมากมากกว่าทุกๆคนเพราะอย่างคนอื่นเนี้ย เขาอาจจะมีปัจจัยของเขาเขาอาจจะอะไรก็แล้วแต่แต่เราไม่รู้จักเขาไง แต่อันเนี้ยมันคือคนที่เรารู้จักอ่ะ แต่กลับไปทำแบบนี้สำหรับสำหรับตัวพี่เอง ไม่โอเค
ของพี่หนุ่มเคยให้โอกาสเขาในการพูดความจริงแต่เขาไม่ยอมพูดความจริงกับพี่หนุ่มสักที
คือเราก็ไม่ได้บอกเขานะเราก็ไม่ได้บอกเขาว่าเราให้โอกาสนะฮะเพียงแต่ว่าเราพูดกับเราตัวเราเองเราเราเราแค่คิดในใจของเราเองว่า ครั้งแรกที่โทรไปจำได้เลยวันนั้นถ่ายสามแซ่บเสร็จแล้วก็พอรู้เรื่องก็โทรไปครั้งแรกอยู่อยู่บนรถ เอ่อก็ก็ถามเขาเออเนี่ยมีคนมาบอกใช้คำว่ามีคนมาบอกนะเออไม่ครั้งแรกบอกว่าเออมันมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะจริงหรือเปล่า เขาบอกไม่จริงอ่ะครั้งที่สองโทรไปอีก พี่บอกอันเนี้ยมีคนมาบอก ใช้คำว่ามีคนมาบอกแล้วว่าเออมัน ไปพูดแบบนี้นะคุณไปพูดอย่างนี้ใช่ไหมเออมันไม่โอเคนะพวกนี้เขาก็ยังแบบ ก็ก็ยังเหมือนเดิมก็คือไม่เคยพูดไม่เคยนู่น จนสุดท้ายแบบเอาวะแบบไหนๆคือก็พูดเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเขาจะได้แบบยอมรับกับเราเราก็โทรไปแล้วก็ครั้งที่สามห้าทุ่มกว่าก็บอกเลยบอกว่า เราได้ยินเสียงแล้วนะเพราะมีคนเปิดให้เราฟังแต่เราไม่ได้บอกว่าเรามีอยู่ในมือ เราไม่ได้บอกเรามีคลิปอยู่ในมือเราแค่บอกว่า มีคนเปิดให้ฟัง แล้วมันเป็นแบบเนี้ยหนึ่งสองสามสี่คุณพูดแบบนี้คุณเรียกอย่างนี้อย่างนี้คุณเอาชื่อผมไปบอกแบบนี้คุณ เขาก็บอกว่า มันน่าเป็นการตัดต่อ เราก็โอเคก็ก็ก็พอก็คือจบ พอวางหูเสร็จปุ๊บก็ จำได้เลยว่าพอวางหูเสร็จปุ๊บผมโทรหาทาง พี่เต่าจรูญเกียรติก่อนโทรหาบิ๊กเต่าก่อนว่าพี่เต่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะ ผมไม่โอเค ผมจะแจ้งความดีไหมพี่เต่าก็บอกว่าก็ถ้าเกิดคิดว่ามันปกป้องสิทธิ์ของเราก็ก็สมควร ผมก็ยกหูหาทนาย ก็ให้ทนายเนี่ย จัดการเลยก็คือบอกว่าเดี๋ยวผมส่งคลิปไปให้นะฟังทั้งหมดแกะเลยแล้วพรุ่งนี้ส่งใบตั้งทนายมาแล้วก็ส่งใบเอ่อเอ่อเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะใบมอบใบมอบเขาเรียกอะไรนะ ใบมอบสิทธิ์อ่ะ
ไม่ว่า
เออใบมอบฉันทะต่างๆนานาเนี่ยก็ก็เซ็นทุกอย่างแล้วก็ตอนเช้าก็ส่งไปทนายที่สอบสวนกลางเขาก็ไปดำเนินการอะไรอย่างเงี้ย
เออได้ติดต่อ
คือพอวันนั้นเปิดไปใช่ไหมครับ วันแล้วพอวันนั้นเปิดคลิปไปเป็นวันอังคาร ตอนเย็นวันนั้นน่ะเขาไปออกรายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์ แล้วหลังจากนั้นน่ะเขาก็โทรกลับมาหาพี่ แต่พี่ไม่ได้รับ เพราะพี่รู้สึกว่าพี่ไม่รู้จะต้องคุยอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือเอาตรงๆนะคือที่ไม่รับ ไม่ได้โกรธ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบไม่อยากคุยเลยนะแต่เอาจริงๆนะคือเขินแทน เขินแทนคือ
อายแทน
เออเขินแทนอย่าใช้คำว่าอายเลยใช้คำว่าเขินเราเขินแทนอ่ะ เออเราเขินแทนเพราะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน เขาจะพูดกับเรายังไงอ่ะอืม
พี่หนุ่มเสียความรู้สึกมากเลยกับเคสกรณี
ยังไงนะฮะ
เสียความรู้สึกมาก
อืม ไม่ได้เสียความรู้สึก แต่ผิดหวัง ผิดหวังว่าแบบเอ้ยมัน คนที่แบบเราคุยด้วยเจอแบบมาหาเรามาเจอเราอย่างเงี้ยแต่กลับเอาชื่อเราไปทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันมันไม่ดีเลยอ่ะ แล้วลองคิดดูนะ ถ้าวันนั้นน่ะพี่ไม่ได้คลิปนี้มาอยู่ในมือก่อน แต่คลิปเนี้ยไปอยู่ในมือของคนที่ ไม่ชอบพี่ หรือไปอยู่ในมือของคนที่ เอ่อเป็นคู่กรณีของพี่ แล้วเขาตัดแค่สั้นๆออกมา แล้วมาปั่น คนที่ซวยคือพี่นะ คนที่ซวยคือผมเลยนะมันกลายเป็นว่าอ้าวไอ้หนุ่มไปเรียกเงินเขา ยี่สิบล้าน มันทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ เออมัน มันมันล้ำเส้นไปอ่ะมันล้ำเส้นเกินไป
พี่หนุ่มเอาเรื่องถึงที่สุดไหมถ้าเกิดเขามาขอโทษเขามา
อ๋อไม่ต้องพูดถึงเรื่องขอโทษดีกว่า ไม่อยากฟังด้วย
ไม่รับเลยไม่รับ
คือไม่ใช่ไม่รับ ไม่อยากฟัง คือไม่ไม่ไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้ เพราะว่าทุกอย่างก็ให้เป็นไปตามกระบวนการ ถูกไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เอ่อ สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันเป็นมันเป็นสิ่งที่มันแบบ มันเป็นความเสื่อมทรามในสังคมอ่ะ คือไม่ไม่ควรจะมีใครโดนแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ เป็นผู้เสียหายหรือเป็นคนที่เป็นผู้ต้องหา ก็ไม่มีใครควรจะโดนแบบนี้กับการที่ไปไปไปเรียกเงินเขาแบบนั้นเลย
อันนี้ฟ้องฟ้องกี่คดี
คือคือวันนี้ที่ที่ที่มีการฟ้องไปก็จะเป็นเรื่องของหมิ่นประมาทก่อน นะอันนี้คือไปแจ้งความ แต่ว่าในมุมข้อกฎหมาย ก็ปรึกษากับทางฝ่ายกฎหมายอยู่ว่าถ้ามุมไหนที่ไปถึงช่องไหนที่ไปถึงเรื่องนี้ได้ ก็เอาหมด
อยากจะฟ้องแพ่งไหมฮะเขาทำความเสียหายที่ทำความเสียหายเสียให้รายการหรืออะไรเงี้ย
ไม่หรอกครับผมเชื่อว่า คนดูเนี่ยเขารู้ คนที่ดูเขารู้ว่า รายการคงไม่ทำแบบนั้นหรอกเพราะเราก็พูดกันบ่อยเราเคยเอาคนไปจับคนที่เคยทำแบบนี้ด้วยซ้ำเอาตำรวจไปจับคนที่ทำแบบนี้ด้วยซ้ำแต่แต่ ที่เราต้องทำแบบนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับรายการเลยนะที่ทำแบบนี้คืออยากให้ มันมีมาตรฐานของสังคมอะ ว่ามันไม่ควรจะมีคนไปทำอะไรแบบนี้ แล้วอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วว่าคุณเองก็ไม่ได้แบบลำบากยากแค้นอะไรถึงต้องทำแบบนี้ แล้วคุณไปทำแบบนี้เพื่ออะไรอ่ะ เออมัน คุณเอาเปรียบคนอ่ะคุณเป็นคนมีชื่อเสียงอ่ะ แต่คุณก็ คือถ้าคุณทำคุณจะมาบอกว่าเป็นงาน พี อาร์ ผมรับมาแต่เอาตรงนั้นเนี่ยยืนอยู่เนี่ยทุกคนเนี่ยฟังแล้วรู้สึกยังไงอ่ะ รู้สึกว่าเป็นงาน พี อาร์ ไหมล่ะเอาเอาตรงๆเนี่ยไม่ต้องถามไม่ต้องถามผมมาถามทุกคน
งานหนึ่งยี่สิบล้านผมว่ารวยแล้วพี่
ถูกว่ามัน
ทำทำงานเดียวตลอดชีวิตไม่ทำแล้ว
คือก็อย่างที่บอกไปว่าเราไม่ได้กินหญ้าเราไม่ใช่ควายอ่ะเราไม่ใช่วัวเราแบบฟังมันก็รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ ก็จะแถทำไมอ่ะคือจริงๆแล้ววันนั้นที่โทรไปครั้งแรกอ่ะอันนี้คือฝากบอกเลยเคยพูดไปแล้วก็ฝากบอกอีกครั้งว่า วันนั้นถ้าคุณพูดกับผมเลยนะว่า พี่ครับผมยอมรับครับผมทำจริงผมอาจจะถูกชักจูงไปแบบนี้พี่ผมจะเอาไงดีมีทางออกยังไง วันรุ่งขึ้นคือวันอังคารผมจะไม่เปิดคลิปเลย ผมจะไม่เปิดคลิปนี้เลยผมจะให้ทนายไปแจ้งความไว้เฉยๆแล้วผมก็จะบอกน้องก็บอกเฮ้ยคุณต้องออกมาพูดนะ อย่างน้อยเนี่ยคือคุณต้องคุณต้องแฟร์กับสังคมด้วยคุณต้องแฟร์กับตัวคุณเองคุณต้องแฟร์กับครอบครัวคุณด้วย คือคือมันเป็นการซื่อสัตย์กับตัวเองอ่ะ คือคนเรามันพลาดได้แต่ถ้าพลาดแล้ว ไม่ยอมรับนี่มันอีกเรื่องหนึ่งนะ